สวัสดีค่ะคอหนังทุกท่านวันนี้ลำยอง Story นำหนังแอ็คชั่นสนุกๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะมีการผสมผสานกันระหว่างหนังแอ็คชั่นและโรแมนติก ใครยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะแอ็คชั่นได้ถึงใจและฉากโรแมนติกก็ได้ถึงกึ๋นจริงๆค่ะ และนี่ก็เป็น spoil หนังเรื่องกองพลหมาป่าพันธุ์ปีศาจ เรื่องราวเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งตอนนั้นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้พยายามจะรวมชาติกัน แต่ก็มีการต่อต้าน และมีผู้สนับสนุนองค์กรการก่อการร้ายชื่อว่าเช็ค ซึ่งเป็นกลุ่มหัวรุนแรงของเกาหลีที่ไม่ยอมรับการรวมชาติ ฝั่งรัฐบาลจึงตั้งหน่วยรบเฉพาะกิจขึ้นมาในนามของกองพันหมาป่า ออกปฏิบัติการในชุดเกราะเหล็ก แต่เนื่องจากมีการผิดพลาด คิมจุงคยองพระเอกในเรื่องจึงตกเป็นเป้าหมายของเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงของชาติ ที่ต้องการจะกำจัดเขาและโยนความรับผิดชอบทั้งหมดให้กับพระเอก โดยใช้นางเอกเป็นเหยื่อล่อ ทางด้านอิมจุงคยองก็ตกหลุมรักยุนฮี ความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่เหมือนจะมีอะไรแอบแฝง เมื่อนางเอกถูกหน่วยความมั่นคงของชาติใช้เป็นเหยื่อล่อพระเอก เพื่อแลกกับการรักษาตัวของน้องของนางเอก แผนการทั้งหมดนี้พระเอกรู้มาตั้งนานแล้ว แต่พระเอกก็ไหลไปตามน้ำ ด้วยความที่ชอบยุนฮีด้วย และต้องการที่จะตลบหลังหน่วยความมั่นคงของชาติ เพื่อล่อหน่วยความมั่นคงของชาติเข้ามาในที่ลับและทำร้าย ผู้ที่ต้องการจะทำลายกองพันหมาป่า เรื่องนี้นะคะสนุกมากๆเลย ใครชอบหนังแอ็คชั่นนะไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยค่ะ ลำยองบอกได้คำเดียวว่าสนุกสนุกนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำยอง Story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ